หมานอยู่บ่
น้องใหม่
บ่หมาน
โอ้ ขุดจิหล่อฮะสบายดีพี่น้อง
บ่หมาน สองห้าบ่เพียง
มึงสิเฮ็ดหยังมึงสิทอด
บ่หมานบ่สิจอดบ่เพียง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
อันนี้อิหยังอันนี้อ่อมหอยมึงอ่อมสิยังเคยมันคือดำปื้อๆอันนี้ หึ
อ๋อมันเจ็บว่าตก เอออมห้อยบักแดงจงไว้ ใส่หัวหอมสิเป็นตะกินอยู่บ่
นอนหน้าบ่ได้
กินเหรอ
เป็นเบิด
มึงสิเฮ็ดอะไรกินกับ
ไอ้ขี้ไข่น่ะเฮ้ย
จิหล่อนะ
ขัวธรรมดา
อ่ะขัวกับเกลือเป็นนัวดอกติ
จะหากระเทียมไม่เจอ
นี่ก็นอนอยู่นี่มื้อเช้าก็จะเลิกเอารถไถไป
บ่ทันได้สิแจกเลย
ไปถามเขาก่อนมาหาอันนั้นมันหาหมูมันคิวบ่ว่า
มื้อนั้นเพิ่นแล่นไปทางเขาแต่เช้า อย่า
หมูเธอก็
มันคิวบ่ว่างคือว่าหั้นแหละ เจียวบองบ่เห็น
ไม่ จำมันก็น้ำเสือมันก็บ่อันนี้เด้อเว้ยว่ะ
จักนำบักแหล่ลงมา
มันต้องพักนอนเวลาแน่หน่อยนึง
ส่งขาตัว
น้ำเสือมันก็บ่แข็งแรง
มื้อนี้ได้ได้แต่ละมื้อ10กว่าโต
ไปขุดทางใดนี่แถวหน้านี่
นำมื้อนี้นะ เจ้าโต อยากจบอยากกันกิน
มันบ่เห็นควายบ่หรืออะไร
มื้อนี้ได้ มื้อนี้เห็นควายได้นี่ กินบ่ กินบ่
ว่าเช้าแกงไก่มาให้ก็พอดีเหลือแต่น้ำ
อะไรยัง
อ้าวกูยังบ่ได้ว่าหยังบ่คือหือแหละ
เอาหือไว้ก่อนเออห้าม อย่าให้บาปให้เว้นเด้อ
อ่ะกูยังบ่ทันว่าอิหยังเลยหือแหละย้านแต่กูใช้อะโธ่
อย่าให้บาปให้เว้นเด้อดังไปเลยเจ็บกระดาษกู
ตายแหละ มึงอยากกูให้มึงเฮ็ดกินนำ
อืม
ก็อย่าซะกูก็บ่บอกซะนะคันมึงหือแล้วก็เดะ
เดี๋ยวมึงถามปกติ แล้วมึงก็บอกว่าปกติว่าถามปกติ
กูว่าสิให้มึงมาเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นบ่แม่นหยังดอกมึงพัดหือลัดกูล่ะ
โอ้หนักกระปุ่นบ่
เออ กูบ่ทันเอ่ยใช้ซ้ำหือแหละหาก็ว่ามื้ออื่นซื่อๆ
เฮ็ดแผล เฮ็ดแผลบ่
กูก็สิบ่ใช้มึงหั้นแหละ
เฮ็ดแผลบ่
ใช้แล้วก็หือแหละ
แผลแล้วกู แผลตะกุยบ่จัก หยุดเดี๋ยวนี้นี่
สิกินหอยแล้วสิกินหอยบ่ลูกกินหอยบ่
เศร้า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 
ว่าล่ะสิหลากินหอยบ่ กินซะติ
อ๋ออะไรเจ๊
มึงอ่อมบ่ละ
แม่ดินเลยมันดินนึงเอาไว้มันเนื้อมันคนได้กิน
มากินอยู่ติ
ถ้าสิอยาก
อยู่ตั้งมาแม่จักแต่นอนไว้โลด จัก มันจะเนาะก็ใส่เตรียมทางเนี่ยตื่นสมาบ่เหลือจักดิ
มื้อก็มาอ้อมไม้เหยยังเหลืออยู่หอย
เดี๋ยวมันเอามาใหม่ จะตัดมัน
เอาเขาเกาะกระดาน
นี่เนี่ยแบบเที่ยว
จุดจูบดู จูบดู กูว่าจะสิกินข้าวกันยัง
เอากินข้าวจีรอแล้วก็มา
หืมกูบ่อยากกิหล่อมีอยู่เฮ้ย
ข้าว ล้างมือ
อีพ่อก็ใช้สิจีนั่งเข้มกินเบิดนั่นแหละ นั่งเข้มตัวแบ่งกันกับมึงนะ อ่ะกินดูบจะดิมันจูบเป็นอยู่เนี่ย จูบเป็นอยู่ฮะ
เดี๋ยวสีดินยังว่าโอ้เปื่อนเปื้อเบิด
โอ้จะมาสิกินเลยบ่กูเป็นมันหมักหอยไปในบักแหล่กันเลย
พ่อ ได้ก็เข้มเข้มเข้มอันนี้มันสิบ่จางนะบ่จักเทื่อ
ใส่อันนั้นในที่น้ำนั่นนี่
ใส่
น้ำตาล
บ่
ให้ชัวบ่อย
ขวดบ่ได้ได้หนังน้ำขึ้นขวดบ่ได้ได้หนังน้ำขึ้น
มึงเห็ดได้ให้มันเค็ม
มันเข้ม
ก็ใส่แต่เกลือก็เป็นนัวน้อยๆมึงก็ดิ
ใส่ใบจิรอมาประมาณ10กว่าโต20กว่าโต บ่ได้ก็ได้ล้างน้ำคือ
ดู
มันนี้ได้แหน่มันดงลายเด้
มันออกได้ป่ะเสี่ยวมันเริ่มออกแปลนได้ป่ะนี่ จิหล่อมันสิออกตายเลยมันไข่เลยแล้วก็ตายแล้วบัดนี้เบิดจิหล่อบัดนี้ สิเบิดแต่เด็กเกี่ยวเขาแล้วก็เป็นเบิดจิหล่อเลยนี่
จังว่าขั้นว่า อันนี้เนี่ยสิเลาะเยื่องซักเอานะ เรื่องประหาร
ได้ป่ะ
ได้ที่กูคุดนะ
ทำผ่านสิซับขอกันนะ
แต่ยางไม่ใบใหม่ที่มันเจียว
เป็นอะไร
หมูลาย
อันนั้นเนี่ย
งู
อืม หมูลาย
แต่กูคือจะยังเขามาหอยบินเบีย
งูยังอะนะ
ทำท่ายังวะ
งูลำธาร ตัวใหญ่ป่ะ
ตี โตมัน
ก่อนจะได้มันสุก
ก้อย
มันอยู่ในโคก ลูกมากก็ระมัดระวังน้ำหั้นแหละเบิ่งน้ำย่านมัน มาสนมาอยู่ในหันในนี้ ถ้ามันขึ้นมันบ่ขึ้นมาเทิงเฮือนดอก
มันอยู่เป็นแป้น นี่ ขอกระบะก็อยู่เป็นแป้น
มันออกมาแต่ป่าเด้ ยังลูก
ตัวที่สื่อในครัวเพื่อนได้กินได้หรือบ่ทันอยาก
ก็แล้วแต่ดอกเฮ้ยกูก็บ่ได้กินนำเลย
ประมาณหน้าทนก่อนไว้ใจ
เอามึงก็กินแล้ว
กูบ่ได้ยาเคยกินรส
บ่
พากันดึกตำบักหุ่งทั้งไหทั้งหองว่าตัวว่าแม่
มัดหน้าทนก่อนบ่
มันเผ็ดแท้
โอ้ย กูก็กินมาม่าตั้งแต่เว้นพวกกับต้มหอยต้มหอยอันเรือย่อก็จะเอาแหละ
คนเอาไปไว้นำกัน ประมาณต้องผูกก่อนนะ
แม่บังดูกันตาแดงอีกสีอยู่มันเผ็ดมาแม่บังแม่
<laughs>
มันตัวใด
เสร็จอยู่
มากินมา
บัมบัมบัม
มา
ชี้เอ้ย
มันบ่มีไหมหรอก
ที่
ให้ไหนวะ เดี๋ยวปูออกมา เดี๋ยวปูออกมานะ อย่าหนี้เด้อไฟสิไหมมึงเด้อ
<laughs> มันการไปหาจิรอ
โอ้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 
เอียงฉันแน่นะมึงนะเฮ้ยในหมอกระทะมึงนะ
แกงเห็ดเหี่ยว
เออนี่เจาะอีกว่า
เฮ็ดยังอะนะขายมึงดูซิในหมอนะลูก
เห็ดปวกเหี่ยวแต่เบนเบน
ขายในหมอดูค่ะ ยังออกอยู่ป่ะป้ามึงที่มาใส่น้ำลายแท้
โอ้
มันคือบุขวดสมอกระทะให้มันยังสุกไว
น้ำมันสะอาด
ตัวอัดโลด มึงใส่น้ำลายโพดใส่น้อยหนึ่ง อ๋ออีห่ามึงอาหาร อัดใครบ่ได้เด้อขาส่งมึงสิยุ่มกี่ดินลง
ฮะ
ขาส่งมึงสิยุ่มดินลงกูไข่
มันมาพอบ้านนี่มันเหี่ยวนะ เราบ่ได้เอา
มันยังออกอยู่เฮ็ดปวกนะ ยังออก
เดี๋ยวจะมันออกแบบไร
มันก็เหี่ยวคือกัน
หมายพ้นบ่ตกเลย
ในก็ระบบเหี่ยวๆหันเอา
พ้นบ่ตก
มันเลย
ทั้งยังออกอยู่นี่ดอนเทิงมึงขึ้นหาอยู่ดอนนี่ถ้าขาฟังทางนี้
ใช่
ได้จักหมูอยู่นี่ได้แท้นี่
ก็ได้อีนี่แล้ว
แบบนี้
มันมีเห็นต้องมีบาสิบ่มันเหี่ยวเด้อแน่ไปแน่มาเออมันก็เหี่ยวขับผีอยู่หั่นแหละเอามันซะ
เหี่ยวพวกกินไหนตัวจุ่มยังก็มี
<laughs> ป่าเฮ็ดปวกได้นี่แท้เนี่ยออกยามแล้งยามพ้นนี่แหละนี่พ่นเหมือต้นนี่แหละนี่มาเก็บตะกี้เฮ้ย
ลูกบ่ออกจ้ะ
นะครับแถวขางต้นจิกแท่น่ะออกบ่ละขางเทียงซ้ายนะไปนะ หักแป้นนี่มันก็สิออกอยู่บ่เนาะ
ออกเข้ามันออก
พอแล้วปีหน้าพอแล้วปีนี้มันก็เบิดยามแล้ว
เอาเสือผ่า ผมป้าปูนอนเผาเห็ดปอง
เบิดแล้วมาม่า
บ่
บ่ บ่
หึ
เบิดแล้วมาแล้วมึงเสียงมาเลย
เปลืองมาก็มาเทมันทาม โอ้ย มันเนาะสิหายห้าค่ะ
ได้มาเบิ่ง
ว้ายเลย โทษอีนี่ก็ขาดพระอาลีนี่หันปรับเลยเห็นหมูจับไปบ่สิ
ก็เลยเด่นเบิดเหมือนห้ากับมาจับมึงแหละ
มาสิ หันหนี้เหรอลูกหันหาเหรอวะ
เอามาซานดื้อไอ้เด้า เฮียจะส่งสูง
เห็นนะ อ้าว
ที่ขึ้นมาเจะของงบเบิ่งยังเห็นอยู่นะเงินฮะงบเบิ่งอยู่
เจ้าของว่าใด
กูนี่แหละว่า
อืมก็เจ้าของเออมึงจะได้สะ
มันนี่กูก็มาจอดรถไปนี้กูก็เลยขึ้นมากูแก้เครื่องเหมือน
เออ อืม
กูเลยย่างไปอาบน้ำกูมึงงบเบิ่งท้องสูงหาเงินบ่เห็นบาทนี่
อืม เจ้าของสัวสมน้ำหนา
กูอยากว่ากูรุดตอนรุดเหียนตกรุดรถถมบ่
มึงสิกินอยู่ว่าแกงหอยคันบ่กินก็ให้ร้านกินซะติมันอยากกินอยู่เนี่ย
วะ ไป
เศร้าเศร้า
ฮะ
กินแล้วมีสองที
เอาเออเอาให้ร้านกินซะมนเอาให้มันกินซะ
บ่ถ้าแต่งซุปเปอร์เขา
อืม ให้ลูกกินซะ มันหมากหอยมืออื่นน่ะมึงเอาออกมาอ่อมมันเด้อยังอยู่ เพื่อนนะ
เด่นได้นะลูกโอ้ย
อาบน้ำก็ไปเอา กูหาเงินบ่เห็นกูไปกดตัว
ขัว มันขัวใส่ผักบัวอีกพี่น้องเอ้ย สูตรไผสูตรมัน
มันไม่มีผักเทียมไม่
เดียว
กูยังบ่เคยขัวใส่ผักเทียมจักเทื่อได้อีเหน่า
กลัวใส่ผักบัว
ไปใส่
ขัวได้ไว้หอม
บ่ คันขัวใส่ผักเทียมต้องใส่น้ำมันน้ำมันนะ
น้ำบ่ใส่กินบ่ได้บ่ใส่
ไม่เป็นไรเรายังมีสต็อกอยู่500ไปดิ
ใส่นะมะเขือมันหอม
นี่โดน ให้ยอมมาส่งเอง
เจ้าแล้วเนาะ
โอ้ยพูด
เอาค่ะแล้วเมื่อติ
เงินแก่ส่งยางเราบ้าน
ไปข้าเดียว ได้มา
มีสต็อกสแต็กอยู่ธรรมดาเอ้ยเพิ่น
หึ เอาข้าวปุ้นเอา
มีแต่เฮาแหละบ่มีน้อยใจเนาะ
ไม่จังอันนี้
ยางรอบบ้าน
เอาข้าวปุ้นเอาไผก็อยากข้าวปุ้น
กับมึงอย่าได้เงินหยังกูย่างโลดนะ
หึ
กูกล้าขึ้นมามึงท้องสูงมึงเย็นอยู่ในหมองนะฮะหมองตา
มึงก็เอาคักๆเลยให้มัน
กูกายเมื่อแล้ว
เราทำหากลาง
แซ่บ
กูมาแก่เครื่องกูไปอาบน้ำเอานี่หาเงินบ่เห็นบัดนี้
ไฟ
เงินตัวเองได้ที่บัดนี้
กูจะเอาอัน กูจะเอาแมงเงื้องออกมาป้าเมียน
เงินเสียแรงอยู่ที่ก่อวะ
ว่าออกกันอยู่มันก็ไปแล้วเนาะ
เอาเป็นบ้านะมาตัวนี้เออ ไม่หมาว่าปัวนะมาตัวนี้
อย่าไก่มาเด้อจะนั้นมันสิครบโช ให้มันกินโลนะเว้ย
เปื้อน
กัดตัวเองมาตัวนี้โอ้เป็นอะไร
ก็มันก็ตื่นดูซิมันแสบนั่นแหละ
เข้มอีกก็จะกุ้ยกุ้ยกุ้ยแล้ว
มันที่รอมันตีหาเทื่อแล้วบ่
ขัวจังไดจังให้มันเค็มนะกูขัวมันคือแซ่บอยู่กูเถื่ออยู่ ไปได้อีกเค็มอีกแล้วบ่
ที่เราเข้มอีกอุ้ยเหรอแม่
ก็เรียกว่าสิล้างน้ำอีกก็สิโพดโพได้เนาะ
เอาล้างน้ำกูเพื่อ โอ้จางโผดเลย
ส่วนมันดูดหอยก็เป็นมาด้วยนะ
เฮ้ยใช้เกลือหน่อยเนาะ พอจางโผด
ใส่น้ำปลาสิ
บอกแล้วเนี่ย
จะได้ก็เค็มอีกอ่ะ
พอแล้ว
อืม
เฮ้ย
แล้วเปล่า
ยาดีนเดี๋ยวมาขายกินขาวมา
ให้มันกินโลด
มาพอเสียไม่จิ้มให้
เพื่ออยากเอินจะไปเด้อ
ไปไส
ไปซื้อ
ซื้อหยัง
เนาะเขาเพียง
กินกระปุ้นอันกับกินขี้ข้าวดอกก็ได้เนาะ
โอ้เขาเห็นน้ำแซ่บๆผัดสิซ้ำเห็นบอกข้าวเปียกเอิ้นกินกินก็บ่กินบ่มากินเพิ่นว่าสองถ้วยก็ยังบ่อิ่มอันคือกันแล้วนี่ เพิ่นบ่มักเพิ่นว่าขี้ขี้ข้าวดอกบ่มักเขาเลยมาสุดใจ
ขี่ข้างดอกปฏิซีมนะหัว
เฮ้ยติดใจขี้ข้าวดอก
มัน
เขาเห็นเลยนะ
เอามาเพื่อนอีกฟันฟันแบบไปซื้อข้าวเปียกไก่
มึงอยากมนมึงหยุดเลย
หัก สามคนน่ะไล่กูนะบ่ไล่ว่าเสียงข้าวเปียกเบิดก็ได้ว่าเปลี่ยนเป็นเส้นร้อย
โอ้ยห่าเอ้ยมึงอยากกิน
เออ
ส่ำนี้แหละพี่น้องก็เมื่อก่อน
เขา